ก็จากอำเภอปาย ตำบลเมืองแปง ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่ อะไรอะไรนะ บ้านห้วยอ้อ ตำบลวัดจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ ข้ามจังหวัดมาแล้ว นิดนึง อันนี้เป็นป่าสนวัดจันทร์ครับ ที่เขาชอบมา แบบมีที่แบบเหมือนเป็นสวน เป็นป่า สวนป่าวัดอะไรเงี้ย แล้วก็มีที่พัก มีกรงกางเต็นท์ด้วย ก็ข้างในน่าจะมีอ่างเก็บน้ำอยู่นะครับ แต่ผมคงไม่ได้เข้าไปครับ เพราะว่า ตอนนี้มีเวลาจำกัดที่จะเดินทาง เข้าไป ที่พัก ในตัวอำเภอจอมทองของเชียงใหม่ แต่ก็ต้องดูว่าเส้นทางจะโหดแค่ไหน โอเคครับ แค่นี้เองครับ รีบทำเวลา
ขี่รถเลยมาหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึง หมู่บ้านที่พัฒนาไปเยอะครับ อันนี้เป็นวัดธรรมจารึกหรือวัดจันทร์นั่นเองนะครับ ก็ เราจะออกจากหมู่บ้านนี้ไปเพื่อจะเข้าสู่ อำเภอเสมิงนะครับ ก็ระหว่างทางก็ อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากเพราะแบตมันแบตกล้องมีไม่เยอะแล้วครับ ชาวบ้านก็ยังใช้ชีวิตตามปกตินะครับ ก็มีขายของริมทางเป็น สินค้าก็ตรงนี้น่าจะเป็น หมู่บ้านที่ชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่เยอะนะครับ เข้าหมู่บ้านที่ไรกล้องก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับ เพราะผมก็มอง วิวข้างทางไป เยอะแยะมากมายครับ ว่าจะมีชาวบ้านอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็ขี่ไม่เร็วหรอกครับ ข้ามห้วยออกมาครับ เป็น เหมือนบ้านพักตากอากาศเลยครับ อำเภอกัลยาณิวัฒนาก็ เหมือนเป็นอำเภอที่ห่างไกลความเจริญเยอะมากครับ ก็เส้นทางต่างๆนี่ก็มีแต่ ต้นสนตลอดทางนะครับ น่าจะยาวไปยันเกือบเกือบ อ่าเลยเสมิงไปเลยละ ทิวทัศน์ต้นสน